วันจันทร์เนี่ยดีทุกเรื่องจนแบบว่าหยุดไม่อยู่เลยนะคะ ทุกเรื่องดีหมด สวัสดีค่ะ เรามาเช็คดวงกันนะคะ ดวงการเงินการงานแล้วก็สุขภาพนะคะ ที่เป็นภาพรวมประจำเดือนกันยายนของทุกวันเกิดเป็นยังไงบ้าง วันจันทร์เนี่ยบอกเลยนะคะ การเงินการงานสุขภาพนี่ดีสุดๆเลย ดีทุกเรื่องจนแบบว่าหยุดไม่อยู่เลยนะคะ ทุกเรื่องดีหมดเลย การเงินการงานสุขภาพดีหมด ถึงเรื่องการเงินจะเป็นต้องมีทีมด้วยนะคะ แต่ว่าทีมเนี่ยช่วยเหลือได้ดี การงานก็ถือว่าดีเจริญเติบโตดีมากนะคะ สุขภาพก็ดีคือภาพรวมดีที่สุดเลย วันอังคารนะคะ สุขสมบูรณ์ดีค่ะ การเงินการงานสุขภาพดีทุกอย่างเหมือนกัน แล้วก็สุขภาพให้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็จะสำเร็จแน่นอน บอกเลยค่ะว่าดีทุกเรื่องจริงๆสำหรับวันอังคารเช่นกัน พุธกลางวันเนี่ยจริงๆภาพรวมเนี่ยเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าพอใช้ได้นะคะ ถือว่าดี แต่งานเนี่ยนะแบบโอ้โหต้องใช้อภินิหารเยอะมากในการทำงานนะถึงจะสำเร็จออกแรงแล้วก็บางทีอารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะ ต้องระวังด้วย แล้วก็สุขภาพค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็จะต้องป้องกัน เช่นอากาศที่ฝนตกนู่นนี่นั่นนะคะ ต้องระวังตัวเรื่องเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศ เขาเรียกว่าต้องป้องกันให้ตัวเองแข็งแรง ดื่มน้ำเยอะๆ ทานวิตามินนอนให้พอค่ะ ต่อไปวันพุธกลางคืน พุธกลางคืนเนี่ยภาพรวมนะ การเงินนี้จะต้องขยันมากหน่อยนะคะ ถึงจะสำเร็จ การงานแต่ว่าภาพรวมการงานดี สุขภาพช่วงนี้ใครเคยเป็นโรคหรือเป็นอะไรสุขภาพไม่ค่อยดีช่วงนี้ดีขึ้นแน่นอน วันพฤหัสการเงินนะคะ การเงินเนี่ยยังมีแบบว่าเป็นคนดีผีคุ้มช่วยดูเรื่องการเงินมิจฉาชีพหลอกไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ การงานนะคะ การงานก็ยังมีความสุขดีไพ่ออกมาแบบนี้ทำบุญบ้างนะคะ แล้วก็การงานจะดีขึ้นเรื่อยๆ ต่อไปสุขภาพ สุขภาพก็คือถือว่าดีนะคะ โอ้ไพ่ดีมากเลย ถ้าใครมีเจ้าที่หรือพระที่บ้านทำบุญให้เขาป้องกันเรานะคะ ก็จะสุขภาพดีด้วยนะคะ ต่อไปวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์การเงินเนี่ยถือว่ายั่งยืนราบรื่นมากๆเลย การงานงานเยอะมากแบบทำเท่าไหร่ก็ไม่หมด สุขภาพต้องดูแลเรื่องช่องท้องมดลูกต่างๆ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แต่ถามว่าภาพรวมดีไหมก็ดีนะ แต่ต้องบำรุงเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับช่องท้อง โรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็จริงๆเดือนนี้มีซิโกเด็กนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับเด็กเนี่ยก็คือเสริมเรื่องสุขภาพค่ะ ต่อไปวันเสาร์แล้วนะ วันเสาร์การเงินคุมอยู่ เงินแบบว่าได้ใช้เยอะอยู่แต่คุมอยู่ การงานนะคะ การงานดีอยู่ค่ะ ดีคือหมายถึงว่าไปได้เรื่อยๆ ถือว่าอยู่ในขั้นปลอดภัยนะคะ สุขภาพดีมากเลยค่ะ วันเสาร์เนี่ย ต่อไปนะคะ วันอาทิตย์แล้วนะคะ การเงินนะคะ ช่วงนี้ต้องประหยัดเลยนะคะ แล้วก็จริงๆไม่ค่อยกล้าใช้เงินด้วยนะคะ สำหรับคนวันอาทิตย์ แต่มีโอกาสถูกหวย แล้วก็การงานนะคะ มีโอกาสใหม่ๆจากการเดินทาง น่าจะสลับตำแหน่งกันเนาะ ไม่งั้นถูกหวยละ แต่สุขภาพนะคะ ไม่ค่อยดีนะคะ ช่วงนี้พักผ่อนดูแลตัวเองดีๆนะคะ โรคประจำตัวจะกลับมา เป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับภาพรวมของทุกคนนะคะ แต่อาจารย์ถือว่าเดือนกันยาทุกคนดีมากเลยนะคะ ขอให้ชีวิตจริงของทุกคนเนี่ยสำหรับเดือนกันยาดีขึ้นไปอีก ดีขึ้นไปอีกนะคะ สมหวังทุกคนนะคะ